อันนี้คือปากกาlamyจากเยอรมันนะคะสำหรับคนที่มีสไตล์ถ้าใครชอบนะคะ ก็ปักตะกร้าวางพิกัดไว้ให้แล้ว คุณแค่คลิกนะคะ แล้วคุณก็จะได้มีความสุขกับปากกา คุณวุ้นสะสมปากกาเยอะมากนะคะ ปากการาคาถูกราคาแพง ปากกาที่ อันนี้มันเป็นปากกาผู้บริหารนะคะ เคยเป็นผู้บริหารระดับเริ่มต้นเนาะเป็นผู้บริหารเริ่มต้นอ่ะก็จะใช้ปากกาตัวนี้ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นพวก supervisor manager ก็ใช้ปากกาlamy นะคะ เสร็จแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็คือใช้เขียนเล่นทั่วไป ก็เลยมีปากกาหลายชนิด ตัวนี้ก็ใช้เป็นปากกาให้พนักงานเขียนให้เราอ่านนะคะ ถ้าเกิดปากกาสีจืดอ่านแล้วรู้สึกไม่ดีมองไม่เห็นก็เลยต้องการใช้ปากกาสีเข้ม วันนี้หมดไปแล้วนะคะ เรื่องปากกานะคะ ถ้าคุณอยากจะดูดีในการทำงานเนี่ยปากกาเรื่องสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วฝากไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากแล้วนะคะสำหรับปากกาแต่ละตัวนะคะคุณวุ้นเนี่ยก็ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะคะ เป็น 10 ปีและยังสวยอยู่เลยนะคะ พวกปากกาเนี่ยราคาไม่แพงไม่แรงมากนะคะ ปักตะกร้าวางพิกัดไว้ให้แล้วคลิก